จะบอกว่าระหว่างที่สองคนนี้แย่งกันเก้าอี้ตัวนั้นแล่น มีเงินแล่นไปนั่งที่หลัง
ไปเจ้านางมาดื่มเก้าอี้เจ้าไปเลย
ไปเลย
โอเค โอเค เสียงนกหวีด พร้อมพร้อม
สีฟ้าเหลืออะไร
เดี๋ยวพร้อมฟังเสียงฟังเสียงยืนดู
พยายามแม่ เจ้าไปป้วนเอาเด้อ โอ้ เอายังไม่ได้
โอ้ปั่นเกิน
อย่าไปป้วน
โอ้ยอยาก ไป ฟังเสียงนกหวีด
ใกล้จะ
ฟังเสียงนกหวีด
สีม่วงโอ้โห
สีเหลืองก็เหลือหลายเลยพอดีนะ
สีม่วงสองสีฟ้าสอง จะกำจัดสีเหลืองได้ไหม
เอา สีแดงมีเยอะสีแดง
มาเชียร์มาเชียร์แล้วมาเชียร์พ่อ
มาเกียงมึงจุกพี่ มาเกียงมึงจุกพี่ ไปดีๆเต้นดีๆนะแม่ว่าจังใจ
เต้น
เต้นเต้น
มึงมานั่งข้างล่างทำไม
เฮ้ยสีเหลืองคือเยอะเลย สีเหลืองอะไรเนี่ย
ถ้าสีเหลืองได้ชนะ มามืดดีเลย
สีเหลืองไหม
สีฟ้า
กระบอกเห็น
ไว้ช่องไว้ช่องไว้
เย็นกระบอกเห็น
เก่ง
โอ้มาเดียว
ไปอยู่ แม่มันสีฟ้าเรื่องเดียวอ่ะ
ใครจะเป็นสีขาวเลยเนี่ย
พร้อมนะครับพร้อมหนึ่งสองเริ่ม
แนะนำสีอื่นให้วิ่งออกหมดเลยได้ให้เหลือแต่สีฟ้า
เหลืองเหลืองเหลือง
เอาเหลืองออก ดันไปดันเหลืองไว้ สกัดสีเหลืองไว้ มีบาง ต่อไปบักดีมออกทีนี้นะ
เฮ้ยสีม่วงเหลือเยอะนะ
ต่อไปบักดีมออก อันนี้เขาอยู่ไปเขาอยู่นั่งหน้าบักดีมเออ เอาบักดีมออกเด้อบักดีมออก ดันมันไว้
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เอาเป่าแล้ว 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 เออเลยเลยเลย เอาเลย เด้อ เรื่องนั้น เรื่องนั้นเรื่องนั้นบักดีมออก
รอฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว เอาเราฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว
ลืมบักดีม บักอะไร เอามันดึง